Fragment ไม่มี fragment น้อยสัตว์เลยมันก็ไม่น้อยนี่หว่าเยอะ
หกตีเอ้ยหกคนน่ะลงกับเรา
แน่เปล่า ลงมานู้น
ลงกับเราตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งลงกับเรา
เอาจริงๆเขาดาวมีตี้เดียวนะ
เฮ้ย ไอ้นี่ห้าวเอ้ยตรงเราก็มีตีเดียวเอาฆ่าตรงเราด้วยแหละไอ้เหี้ยฆ่าแม่งซะไอ้เหี้ย
มึงพูดมึงไม่ไปเขาดาวกันหรอวะเหี้ย
ห้าวนัก
แล้วมากับเรา
ห้าวนักนะมึงอ่ะ
เฮ้ยมันได้ปืน
อุ้ยเอา มากูได้ปืนเหมือนกันกูได้ปืนเหมือนกันยิงให้ ปอแตก น็อกแล้ว
กูได้อีวากูได้อีวาโอ้ my god fucking god oh my god มันมาแก๊สกูเออตัวนึงอยู่นู่น
น็อกสอง ไหนวะ
ไม่รู้นะไม่รู้ล่าสุดอยู่ไหน
หน้ากู เชี่ยตัวไทยยิงกระโดนหน่อย ยิงกระโดนหน่อยขอร้อง เย
เออ้ แดนแอซิดทำไมมึงต้องเป็นคนที่เก็บสามตลอดทั้งเกมวะ
โอ้ก็มันโหดอะครับน้องๆ
Reloading.
เฮียเมื่อกี้กูลกเลยยิงไม่โดนไอ้เฮีย
อย่าโลภดิเนาะโอ้
คือแม่งยิงช้าเกินไหนเฮีย อ๋อเฮียน่าใช้วิงแมนไอ้ควายถ้าให้กูใช้นะมึงตายไปนานละ
Patching
ไม่ใช้วิงแมนยิงกูไม่โดนเลย หลอมเลยอะ
แม่งมี Hemlok ด้วย ไม่ใช่ Hemlok ยิงกูโง่จัด
ไอ้เฮียนั่นโดนไอ้เฮียนั่นโดนแก๊สมึงอะ
ยิงกูก็
แตกเลยอะไร
มันโดนแก๊สกู
กูยิงก่อนมันแตกปุ๊บสองนัดตายเลยโดนแก๊สมึงไหลเยอะอยู่อะ
เลดใช่ไหม
เออ แม่งกำลังจะนี่หนีแล้วกูเห็นแล้วแม่งชูมือแล้วจะห้างคาถาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
บายบาย ไปท่องในนรก เฮ้ย Sentinel
Myself up. Keeping an eye on this spot. Open weapon over here.
Sentinel ตรงกูเนี่ยที่กู mark อะ
อ่าฮะโอเค
Got a sentinel here.
That's mine you know that's mine
I won't take that มันบอกงี้
เอาเหรอ
เฮ้ย ขอแล้วกัน
Dibs.
เอาไปดิมีวายนะ
อีวาได้แล้ว
Recharging my shields.
จะคันมือเลย Flatline อยากได้ Flatline รอบนี้ไม่ได้หลายรอบแล้วนี่
เอ็มโฟ
เดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยปรับ R99 R301 แล้ววะเกมอะ เมื่อก่อนนี้ปรับจ้างไอ้เหี้ย
มันอันนี้หรือเปล่า
มันน่าจะสุดแล้วแบบว่าไม่รู้จะปรับอะไรแล้วอะกูว่า
มัน balance แล้วแหละกูว่า
45 seconds. Rings far.
เออ R99 มันก็ปรับแบบว่าไม่กี่ patch เอง R99 แล้วก็เริ่มปรับเลยแบบไม่ปรับยาวเลยแต่เอ้ยไม่ใช่99 301อะเลิกปรับไม่ปรับยาวเลยแล้วก็99มาเริ่มปรับกระสุนทีหลัง กระสุนปรับ damage ตอนนี้ก็ไม่ปรับละ เออว่ะไอ้เหี้ยมันก็มีรู้จักพอเนาะกูว่า มันจะปรับไปเรื่อยๆจนกว่ากูจะเลิกเล่นอะไรเงี้ย
เออ กูว่าไงแม่งก็คงปรับไปเรื่อย
ไม่แต่มันไม่ปรับแล้วนะเว้ยจริงๆกูไม่เห็นแม่งปรับมานานละ
Shotgun bolt here. Extended energy mag located over here. Level 3.
Flatline flatline here หา flatline here หน่อย ใครยิง
ๆ112ก็แตกก่อม่วงแตกก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
เออ มันมาเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้าเหี้ยอย่างนี้ก็เสร็จดิวะ
112 ก็แตกรอบก็แตกรอบก็แตกรอบ
อย่างนี้ก็เสร็จดิวะ
กูแก๊ส
เอาเลย อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
มันไม่แก๊สกูอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมาอยู่นี่เพื่อนมาอยู่นี่
มันจ้ำหนีอ่ะ
ก่อแตกก่อแตก ไอ้วาคิลี่ก่อแตกเฮ้ยวาคิลี่กับน็อกอุ้ยพ่อมึงตายเปล่า วาคิลี่กับน็อกไปแล้ว
ไม่ใช่กูเสียดายออกเตน ก็แตกไปสองรอบเลย
Patching myself up.
เอ้าไปหาเพื่อนเหรอวะ
Heads up.
มันไม่จบว่ะ
Coming in.
ไม่มันยิงกันอยู่ยิงกันอยู่บนบ้าน
ไอ้เพื่อนอย่างโง่นะไอ้สัตว์ เพื่อนอย่างโง่น้องฟังงั้นนะเว้ย
เอาเตนเอาเตนโดดลงเอาเตนโดดลง
อุ้ยเหี้ยเกินไปเปล่า
กูต้องปั๊มกูปั๊มกูปั๊ม
ตรงเพื่อนเราอ่ะ
อยู่กับเพื่อน
ก่อแตกก่อแตกเหี้ยมิลาดมิลาดหรือเหี้ยไม่รู้เสื้อสีเหลืองก่อแตก ไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลืองไอ้เหี้ยพวกสลิม ก่อแตกจะน็อกจะน็อกอีกน็อกอีกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ถอยมาได้ปะ กูดึงโอเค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 กูดึงกูดึงกูดึง
แป๊บนึงขอปั๊มขอปั๊มขอปั๊มแป๊บนึง มีระเบิดไหมปาเข้าไปดิเหี้ย
กูปาไปแล้ว
หน้าแม่ง เอาสวยดิอย่างงี้
อยู่ไหนอะ
นั่นแหละ น็อก
เจ็บมากน็อกหนึ่ง
ไปตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
สุดท้ายอะเอาเลยยัดเลยยัดเลย
นี่นะกู น็อกเฮ้ยไม่มีอีกตัวนึงมันเพิ่งดึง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 มา
ไม่ท้ายดิ ไม่ ท้ายไม่ท้ายเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เอาหน่อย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 มันจะซ้ำกูมันซ้ำกูสวย
จะสามหมอไอ้น้องเกินไปเปล่า
รีบรีบ โอ
เดี๋ยวนี้แหละ safe safe
้ ปวดหลังกู เชื่อลุ้นสัตว์ แหมก็หายไปไวใช่ไหม
อุ้ยเหี้ย
มีเหรอ
ไม่ใช่กูปืนลั่น
อ๋อ ใจหมดไอสัตว์ไม่พักเลยนะไม่พักหายใจหายคอเลย
<laughs>
แต่วงมาแล้วว่ะ
วงไกลปะวะดูให้หน่อยดิ
กูโดนบีบไอ้เหี้ยโอ้ประตูหนีบอีกแล้ว
<laughs> หาปืนก่อน
ไม่ไกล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 
หากระสุนแป๊บ เฮ้ยอีกตัวนึงศพตัวนึงหายไปไหนวะ
เอาปืนอะไรอ่ะ หล่นไปแล้วหล่นปะ ไม่แน่ใจว่าหล่นหรือเปล่า
ช่างแม่งก็ไม่มีกระสุนเลย
กระสุนเลย
สุดไลท์สุดไลท์สุดไลท์
โหไม่มีให้เลย
อ๋ออยู่นี่ศพหนึ่งหยอก เข้าทางไหนวะเนี่ยกูยังไม่ดูเลย
นี่เข้าทางนี้ จริงๆน่าไปต่อบอลลูนมากเลยนะแล้วก็บินไปต่อเนี่ย
เข้ามาละเหี้ย
เสียเวลา มี supply บิน
เหี้ยมีปีกด้วยเหรอสะพายบิน
นะที่อะไรเนี่ย บินที่เป็นว่าขยะ
I need an extended light mag.
Administering medical aid.
สวัสดีครับพบกับรายการ VR So ยังไม่มีคนฟาร์มเลย ฟาร์มก่อนก็ได้นะ
จะหิวปะล่ะ
กูขอฟาร์มเกาะก่อนเถอะไม่มีเกาะเอ้ยไม่อะไรวะกระสุน
เฮ้ยวงใกล้ๆได้อยู่
ชิวชิว
เดี๋ยวเพิ่งรีบตายกันก็พอ นี่กระสุนไล่
เอ้ยโหเยอะไม่เอาดีกว่า มาข้างหน้าแล้ว ขี้เกียจปั๊มอะ
มีไซลิงสี่อันอะ ข้างๆข้างๆกล่อง
Another variable to the lab rats.
เชี่ยแรมเพจต้นเกมแม่งกูแบบ ยอมใจเลยว่ะ
Healing my wounds.
ยิงแรมเพจจนขึ้นเกาะแดงไอ้เหี้ยของจริง
โอ้ จริงเหรอ
Next ring's far.
ปืนแม่งดีจริงว่ะนี่กูยิงมาตั้งแต่เกาะกูยิงมาตั้งแต่ยิงตั้งแต่เกาะขาวเลย
ตั้งแต่เกาะขาวอะนะ
ตีแรกตีสองตีสามเกาะขาวมาเลย
เกิน โหดเกิน
1,200 damage อะตอนเนี้ย
หา tempo หน่อย
4,000 is coming ว่ะเพื่อน 4,000 damage is coming ว่ะ
กี่ damage แล้วตอนเนี้ย
1,200ละ ตีเพิ่งเมืองแรกไอ้เหี้ยนี่ยิงเหมือนไอ้นี่เลยนะยิงเหมือนลงไอ้นี่เลยนะ
เอาดิ เอาดิ ฮะนี่เหมือนลง public อะไอ้เหี้ย
นี่ยิงเหมือนลงแฟกเมนต์ด้วยนะ 1,200ไอ้พวกที่นั่นเสือกเกาะใหญ่ไง
รู้บอกกันมันเลย
ไม่เป็นไรกระสุนแค่นี้ก็ได้อยู่
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวกู
ฮาเวเตอร์เดือดอะ
ค่อยไปเก็บจากศพพวกมึงเอา
เฮ้ย
แอกวะแอกเกินอะ
เนี่ยพอยิงนะยิงกี่ตัวแล้วหก
6 6 เอ้ย5 assist 1
มึงหกได้ไงเพราะกูยิงเพราะกูยิงน็อกไปหนึ่ง
5 assist 1นี่กอง กูบอกตัวเองกูจะเอากระสุนเฮ้ยอยู่ในบ้านเลย
มี jump pad โอเคโอเคโอเครอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ได้อุ้ยอิ่มครับอิ่มครับน้องมา
เพื่อนมี skill ป่ะ เซียคิวเซียคิว โอเคไม่คิวให้กู กูแก๊ส เจ็บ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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งปั๊มก่อน
กูปั๊มกูจับก่อนกูจับก่อนได้
Reloading.
ไอ้นี่ของมึงใช่ปะ
เออของกูของกู
ซ้ำแม่งได้ปะ
โหหมูสัตว์
Ring's not far.
ฮะ
ซ้ำแม่งก่อนกูว่า เดี๋ยวไม่ได้ assist กันไอ้เหี้ย
กูปั๊มเกาะนะ
เออ ตามบาย
ระวังหลังเข้า
Gas trap deployed.
อยากได้แบต
เอาแบตไปนี่นี่นี่ ไม่เลยไม่เลยอุ้ยเชี่ยมาแล้ว
กอแดงเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
กอแตกกอแดงกอแตกกอแตกกอแตก
สับเกาะแล้ว
หนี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 ละหนีละ เข้าเอ้ยมันไอ้นี่ไปเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเลยเหรอ
อ่ะกูไม่กูให้เพื่อนตามกูเผื่อมันกลับ
เฮีย เพื่อน อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
สไนเฮีย
นู้น
ไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ
ก็แตกก็แตกก็ขาว ช่วยไม่ได้อ่ะ
เลดน็อก
Recharging my shield.
ถอยมาได้ไหมถอยมาถอยมา
ได้ได้ได้กูถอยก่อน
มือตัวเองเหรอ
เออดึงตัวเองดึงตัวเองเฮ้ยก่อแดงเมา
ขอเกาะขอเกาะขอเกาะ
เฮ้ยเพื่อนลงมาดิเฮียขึ้นไปข้างบนหาพ่อมึงไงโง่
One second, we got this.
ชุบเสร็จแล้วหนีเลย ต้องเข้าแล้ว
กูค้ำ
ไปเพื่อนเข้าวงเดี๋ยว
มีทั้งแถบ มีเราฝั่งนู้นนะ
เฮ้ย เราต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ปะต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ปะ
ใช่ ใช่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 เราไปเลย มันโดนแก๊สกูนะ
อืม
ไม่รู้ว่าในบ้านหรือเปล่าระวังในบ้านด้วยแกกู
มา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 นี่มานี่มานี่เรา เพื่อนเราทำเฮียอะไรอะปั๊มยา จะเลินละไอ้เฮียเฮ้ย
น่าจะ
Hostile right here.
จริงด้วย
มามา เข้ามาเข้ามาก่อน
อืม
เข้ามาวงก่อน เฮ้ยตัวเดียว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 ที่นี่ตัวเดียว
ไม่ได้หรอ มันโดนกูโดนกูโดนกูโดน
น็อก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 เอ้ยมีอีกมีอีกมี น็อกสองเอ้ยกอแตกสองกอแตกสอง
กูปั๊มกูปั๊มกูปั๊ม
น็อกสองตัวท้ายตัวท้าย
มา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 พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นี่ไงตัวท้ายไอ้เหี้ยมา มาดิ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 
กูโดนวงว่ะ หมด กูขอนิดนึง
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เชี่ยไม่ไหวว่ะ ก็ตี้ น่าจะตี้ที่ยิงสไนตอนแรกนั่นแหละ
เฮ้ยหลังว่ะ
มีเหรอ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 
หลัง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 เอ้ยกูทำเอ้ยกูทำเอ้ยกูตายว่ะเฮ้ยตายปะวะ ยันแม่ชุบหน่อยดิ
มึงชุบไปกูมีเกาะทอง
โอเคสวยเพื่อน
มีชิลสวย
เฮ้ยเฮคิวหน่อย สวย
มีฟินิกซ์อยู่เนี่ย
เออขอฟินิกอันนึง เข้าทางไหนดีวะ ทางนี้ไม่ค่อย work แล้วอ่ะเพื่อนอ้อมเลยเหรอ เข้าไม่ได้อะเนี่ย
ออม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 
อ้อมปะอ้อมอ้อมอ้อมเลยเหรอเพื่อน
ออมไปนู่นแต่กูไม่มีที่ชิลแล้วมีที่ชิลเหลือปะ
เออเฮคิวกูเหลือกูเหลือกูเหลือ
ไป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 
เอ้านึกว่าจะฟาร์มไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ฟังไม่ฟังไม่เหี้ย
แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีเวลาจัดกระเป๋าเลยเฮ้ย
หนึ่งวิเอ้ย1 นาทีสบายทันอยู่แล้ว
Ring is in close proximity.
แต่ของมีแบต3เมตร2ไซลิง2เซล10
เฮ้ยได้ตรงนี้ มาตั้งปั๊มยา
กูปั๊มเมดนะ
Patching myself up.
กูปั๊มเมดแล้วก็ปั๊มคิว2อัน
ได้ กูเข้าไปดูให้ทางเข้าวง ไม่ได้เก็บเหี้ยอะไรไว้เลยแม่
Shields.
เหี้ยนั่นแม่งก็ยิงจังเลย
Less than 30 seconds. Rings nearby.
หมันหน้าแม่งว่ะ
I need a hop up.
เล่นได้เล่นได้ไม่มีคน
Tempo.
แต่กูยังไม่เจอสไนนะหรือว่าคนละตี้กันวะหรือว่าตี้คนนั้นเข้ามาก่อนแล้ว
ไม่รู้วะเฮ้ยตรงนี้เล่นได้เพื่อนชิวๆ
มัน Sentinel
จะเล่นหรือใจบวกอ่ะเฮ้ยตรงนี้เลยว่ะ
Target over there.
ยังไงเราก็ต้องเอาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มันไปนี่หว่ามันมาคิลี่เหี้ยไปแล้วเข้าวงไปแล้ว มันนึกว่าเรามามันรู้ว่าเรามาแน่เลย
Evo shield here. Level 5.
ไอ้เหี้ยเสีย มึงหรือมึงเหี้ยเสียขาดเท่าไหร่เนี่ยเกาะแม่งอะ
เออ 156ของมันอ่ะ
ไปได้อยู่
ปั๊มได้แป๊บเดียว
สองนัดสองนัด
We're already inside.
สองนัด ตรงนู้น
Close attention to that
เนี่ยเรามายึดในบ้านนั่นแหละ
Care package coming in.
ยึดบ้านก็ได้นะหรือว่าเล่นนี้
เรายึดบ้านนี้
We will find something here.
ได้อยู่
ชุบว่ะ
มีตัวชุบป่ะ มีกล่อง
เอา
มา ข้างในเหรอ
ไม่มี
ฮะฮะเดี๋ยวก่อนนะตัวไหนตายอ่ะ
นี่ กดเอ้ยนี่ทั้งตีเลยทั้งตีเลย
มีตัวโดนแก๊สก็ตาย
สองตัวหรือทั้งตีก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเกาะโง่เกาะโง่ไปตัวนึงเกาะโง่
สองตัว
ปล่อยมันอยู่นอกวงไปอยู่นอกวง
มีเกาะท้อง
ไอ้ที่นี่เสียว่ามันเลือดน้อยแล้วอ่ะเจ็บแล้วอ่ะเฮ้ยลงข้างล่างลงข้างล่าง
มีเกาะม่วงตัวหนึ่งเจ็บ
ล่างนี้ข้างล่างนู้นหลังกล้องหลังกล้อง ที่กูไม่มีระเบิดอีกไม่เออ
ไม่มีเหมือนกัน
หาระเบิดก่อนที่อยากถ้ามีนะยัดไม่ที่นี่
กูใช้อันติดไปแล้วด้วยดิเฮ้ย
โอ้แม่เอ้ย เฮ้ยข้างบนนี้ข้างบนยังอยู่อ้าเพื่อนไม่ดูเลย ตัวข้างล่างยังโดนอยู่เลย
สองตัวว่ะ
เฮ้ยมึงระวังด้านซ้ายมึงนะ
อืม จริงๆไม่อยากให้เพื่อนบวก
เพื่อนไม่ได้บอกยิงเฉยๆอะ
แต่ก็
ไม่อยากให้เลื่อนรถไงกลัวแม่งยัดไอ้เหี้ย
เออเราเข้าวงไป
We should conduct a search.
เฮ้ยเราบ้านนี้ได้
เกาะแดง เออเล่นในบ้านเดี๋ยว เกาะแดงด้วยไอ้เหี้ยนั่นโอ้ยัดแม่
ระวังแก๊ส
ห้องตายเปล่า
Patching myself up.
มีโดมของเซีย นี่ก็โดมอีกอันหนึ่งเฮ้ยแก๊ส แล้วก็เอาแก๊สกูมาวางแทน
นี่เราเล่นบ้านนี้
แบ็คแมนจีเนี่ย
นี่
ตรงนี้ไปแล้วอะ
เชี่ยได้ไลท์วะ มีไลท์ให้สักกองไหม
ไม่มี
I need light ammo.
ไม่น่ามีเพื่อนไม่ได้ใช้เลยเอ้ยเพื่อนใช้วะ ที่นี่ไปแล้วเหรอวะ เพื่อนเรา
ไอ้กล่องนั่นนะไปแล้วแต่ไม่รู้ไปตอนไหนอะ
ไปไหนวะเออไปตอนไหนวะ ไปได้ไงอ่ะ เออเนี่ยรอกดไอ้เหี้ยนี่เลยมันต้องออกไอ้เหี้ยนะเอ้ยไม่ได้ออกว่ะอยู่ได้ ไอ้นี่แหละเหี้ย
มาหานั่นแหละนั่นแหละตีนั่นแหละ
มึงยิงเอา damage ไปเฮ้ยมาที่นั่น เฮ้ยเหี้ยเกินไปว่ะ
ไหวปะไหวปะไหวปะ
ไม่มันไกลๆอ่ะ
Shield.
เฮ้ยถามจริงเพื่อน ใจเย็นนะ
โอ้กูปีไม่ได้ก่อน112เซียนัดเดียวเซียนัดเดียวเซียหนึ่งเซียหนึ่ง
เฮ้ยหลังยิงเข้าบ้านก่อนเพื่อนเข้าบ้านก่อนมาหลังยิงแล้วล็อกบ้านเดี๋ยว
กูเล็งนี่อยู่ กูขอปลานี้ดักก่อนเผื่อมันขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมามันขึ้นทางเดียวเลยก็คือตรงเนี้ย
มันอยู่ใต้ตีนเราเว้ยนี่ไงเห็นปะที่เพื่อนเราสแกนอะ
เซีย112ก่อแดง
เชี่ยไม่มีระเบิดเลยแป๊บนึง
กูแบตกูขอแบต
หาระเบิดก่อน
กูแก๊สกดได้นะกูแก๊สกดได้กูแก๊สกดมันได้
เออกดไปตรงนี้
Enemy spotted.
คอนเทนเนอร์
แก๊สไปแล้ว
บินตัวบินจะตายตัวบินจะตายโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยแก๊สมึงไม่ได้มันผ่านนี่ไม่ได้วะ
There's another squad attacking.
แก๊สกูหายไปไหนอะ
มันมีวัตสันเว้ยมันมี ulti วัตสันอยู่เออกูเพิ่งเห็น
อ้าวเหรอ เออ
เล่นนี่ก่อนเดี๋ยวกู ulti เข้าวงให้เพื่อนไม่ต้องห่วง
อือฮึ
กูหาทางก่อน
กูโอ้โหเหี้ยกูไม่เหลือชิวแล้ว
ได้ปะวะ เฮ้ยได้ตรงนั้นเล่นได้ เอาไปเลยปะล่ะหรือว่ารอ
เราดูไปก่อน
กูเจอทางเข้าแล้วเนี่ยทางเนี้ยเข้าได้
ไม่เลย มนุษย์บวกกัน63จิบบี้
Ring's not too far.
ปั๊มเกาะแดงก่อน
โอ้ย
ปั๊มเกาะก่อนปั๊มเกาะก่อนนี่ไป
กูไม่เหลือแบตแล้ว แป๊บนึงนะ อยากกลับไปบ้านตรงนั้นมากเลยอ่ะบ้านตรงเนี้ยแต่ว่า ของกูหยิบมาไม่หมดไม่เป็นไร
จะเข้าเลยปะล่ะถ้าเข้าเลยเดี๋ยวกู ulti ให้เฮ้ยเนี่ยแม่งเอ้ยมึงยิงตัวนี้หน่อยดิไอตัวที่กู
ยิงไปเรื่อยๆก่อน
mark อะ
บาทารถ70
เฮียน่าต้องยิงโหทั้งตี้เลยว่ะ แม่งกว่าทางก่อน นี่เข้ายากมากเลย ถ้าเข้าไปปุ๊บต้องบวกเลยเว้ย เตรียมตัวไว้เลย
ใช่
กวนติแล้วนะเตรียม ulti แล้ว
Going to phase.
เอากดผิดไอ้เหี้ยโอ้ จำผิด <laughs> เยอะจำผิด นี่เอาไว้ปั๊มอีกเอาไว้ปั๊มอีก
โดน 63บาทเท้า
Battery here.
กูขอปั๊มโอเค
Tunnel.
ไปตรงนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ตรงกูเล่นได้ตรงกูเล่นได้
มีนะ
แม่เอ้ย พวกเขี้ย
Portal's ready.
โอเคมันน่าจะไม่กล้าอยู่สวยเลย
โอ้โหพ่อมึงเหอะ
ไปยังบวกมันบวกกันเองอยู่บวกเองอยู่
กูแบก ไม่มันบวกกู
วิเชียจะตายแล้วยัดแม่
กูแบกแป๊บนึงกำลังขึ้นไป
เฮ้ย เลยเอ้ยถอยมาเพื่อนกลับก่อนเล่นที่เดิมกลับเล่นที่เดิมก่อนเล่นที่เดิมก่อนเล่นที่เดิมก่อน
นี่ตรงนี้ได้อยู่นะ
โอเคโอเคเ อาเลย
ตรงที่เรายืนเนี่ยได้เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ กูรอติดไว้ปะรอติด
เอ้ยโอ้โหเฮียพวกข้างบนแม่งโคตรได้เปรียบเลยเล่นนี้แหละเพื่อนชิวๆเลยอย่าพีคเยอะเลยกูไม่มียาละ
ใช่
กูไม่เหลือยาละ
วาคิรี่70ว่ะม่วงเยอะไม่ได้ว่ะทำเหี้ยไม่ได้เลย
อยากจะขึ้นข้างบนมากเลยวะ เฮ้ยเฮียมันจะน็อกกันนี่หว่า ตาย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 ตีหนึ่งแล้วเหลือสองตี
ตีนั้นตายแล้วเหรอ
ตีตายแล้วตายแล้วกูยิงเขาแล้วใช่ใช่แต่หมดแล้วตายแล้วตายแล้วไอตัวอยู่ในที่ชิวอะตายแล้ว
ตีเนี่ยนะ อยากขึ้นตามเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยหมกนี้หมกนี้ไปไปไปเลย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 ไปไปไป
กูขึ้นมาข้างบน
ตายตายตายเหลือตีท้ายข้างบนเอาเป้า
เป็นข้างบนใช่ไหม
ปั๊ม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 แล้วเอาเลยปั๊มแล้วเอาแม่งเลย
โอเค รอได้ป่ะรอ
เออเออมึงปั๊ม
รอวงบีบไว้เดี๋ยวกู
ฮิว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 
โยนติรอวงบีบเดี๋ยวกูโยนติถ้ามัน
เออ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 กูอยู่กลางวงเพื่อนไม่ต้องห่วง
ตรงเราก็ยังได้เปรียบอยู่ แต่มันมีจิบบี้ป่ะมันมีจิบบี้ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
Heads up. The ring's moving.
กูแพ้ทางจิบบี้อ่ะ มัน
เฮ้ยปั๊มได้ป่ะเพื่อนปั๊มก่อนได้ป่ะ
ปั๊มได้เหลือด่านท้าย
ให้เลือดเต็มเลยอย่าบวกมันได้ป่ะอย่าบวกมันได้ป่ะรอยิงแม่งเลย
ไม่บอก
วงท้ายแล้ว มันลงมาแล้วปะดูหน่อยดิ
ยังไม่รู้อ่ะกูมองไม่เห็นยังไม่ลง มันมีคริปโต โอ้
เฮ้ยตรงกูไม่มีเลยมึงต้องไหลลงมาข้างล่างเลยได้ป่ะวะหรือมึงโดน
กูปั๊มเมดแป๊บนึง3 วิ 2 วิ
ข้างล่างตัวหนึ่ง เนี่ยกระสุนกูก็จะหมด ยังน่าจะเอาละ แม่ไม่มีเกาะแล้ววะ
กูแก๊สตรงนี้ โอ้ย โทษเลย นี่มันโดนอยู่ ปัญหาเจ็บมากปัญหาเจ็บหนักมากปัญหาเจ็บ
เออมาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
ปัญหาโคตรโล
สวยเพื่อนมาดิสัตว์
สวย เอ้า
ดีกูไปยิงไอ้เหี้ยนั่นก่อนไอ้เหี้ยแม่งมีสองตัวไอ้สัตว์
อีกเหี้ย
ยังแม่มึงต้องดูคิวกูเลขอาถรรพ์เลย มาดิเหี้ย
โอ้ย 3 นาทีเว้ย
มึงต้องดูคิวกูเหี้ยเลขอาถรรพ์อะ
อ๋อ
คือรอบนี้กูต้องบอกเลยบันทึกไว้ ต้องตัดไฮไลท์อะรอบนี้
เหรอ
13 คิวเลขอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
13 คิว
เลขอาถรรพ์เลย เหี้ย
เอาว่ะไอ้เหี้ยมีคนแบก
เฮ้ยมึงก็คิว